การเงินภายในเดือนกันยายนนี้จนถึงเดือนตุลาคม จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ เดี๋ยวให้พี่ไพ่มาตอบกัน ดวงการเงินของลูกดวงทุกท่านนะนะครับ เอ่อ ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์และครูบาอาจารย์ของลูกดวงทุกคนด้วย ให้ไพ่ตอบแบบตรงไปตรงมา หนึ่ง ผมจะเปิดทั้งหมดห้าใบนะ เย่เย่เย่การเงินใครจะปังครับ มาเรามาลุ้นพร้อมกัน ใบที่หนึ่ง Eight of Cup โอ้โห การเงินเดือนนี้หรือเดือนตุลาคมเนี่ย จะเป็นอะไรที่ออกดอกออกผลอย่างดีเหมือนถ้วยที่เต็มไปด้วยน้ำและเอ่อล้นออกไปสู่ลำธารอันกว้างใหญ่ เท่ากับว่าเหมือนว่าคุณเป็นคนที่มีมีความใจบุญด้วยนะ เป็นคนที่มีความใจบุญสุนทาน เป็นผู้ให้ จากการที่คุณเป็นผู้ให้และสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยกำลังจะประทานพรเรื่องเงินเรื่องทองให้กับคุณด้วย คุณจะได้รับพรอันศักดิ์สิทธิ์นี้ด้วยนะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์เอ็นดูคุณและเขาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะให้เรื่องเงินเรื่องทองคุณ โอ้โห บุรุษแห่งความยุติธรรม หกเหรียญ หกเหรียญ คุณเป็นคนที่ใจบุญสุนทานมากอ่ะ คุณงามความดีของคุณที่คุณเคยทำเอาไว้จะส่งผลในเรื่องของเงินเงินทอง เงินทอง การงานด้วยนะ แล้วก็ความสุขสมหวังคุณจะได้รับสิ่งนั้น แล้วก็จะได้รับความเป็นธรรม เหมือนที่ผ่านมาเนี่ย อะไรที่ไม่เป็นธรรมกับคุณ คุณจะได้รับความเป็นธรรมนั้นกลับคืนมานะครับ และให้เชื่อและยึดมั่นในความดีที่คุณทำในการช่วยเหลือผู้อื่น ให้ยึดสิ่งตรงนี้ไว้ อย่าหยุดทำนะครับ การรอคอย การออกดอกออกผลของผลลัพธ์ เรื่องการเงินเนี่ยมันออกเหรียญสองใบเลยครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเหรียญนะครับ คือมันบ่งบอกว่าผลที่คุณรอคอยจะงอกงามมากๆ จะเกินกว่าที่คุณคิดไว้ซะอีกนะ เรื่องการเงินน่ะ เท่ากับว่าสิ่งที่คุณได้ทำมานั้นจะส่งผลประโยชน์ จะเป็นดั่งสมใจปรารถนาคุณทุกประการเลยนะครับผม ต่อไป The World มีโอกาสได้ไปเดินทางไปต่างประเทศ หรือได้ติดต่อสื่อสารการเจรจา ถ้าได้ทำงานเกี่ยวกับการเจรจาการสื่อสารจะดีมากนะครับ แล้วคุณเป็นคนที่โดดเด่นในช่วงนี้ด้วย หรือคือมีพร้อมทุกอย่างและเป็นพลังงานของโลกใบนี้ เป็นความสดใสของโลกใบนี้ เหมือนมีทุกอย่างเพียบพร้อมในตัวคนคนเดียว เพราะฉะนั้นการเงินจะไม่สมหวังได้ไงฮะ มันต้องเป็นของคุณสิ ถูกไหม ถึงช่วงนี้นะครับ <coughs> จะมีเรื่องให้ต้องคิด มีเรื่องให้แก้ปัญหาอยู่ เหมือนจะมี เหมือนจะไม่มีทางออกอะนะ แต่สุดท้ายแล้วผมคิดว่าทุกอย่างมันจะออกดอกออกผลได้อย่างดี ไพ่ใบนี้มันเหมือนว่า ถูก ถูกพันธนาการเอาไว้ แต่เดี๋ยวผมจะเปิดไพ่เพิ่มเนาะ ปัญหาที่ผ่านมาที่มันวุ่นวาย นะครับ อาจจะได้รับการแก้ไขภายในเดือนนี้จนถึงเดือนตุลาคม อ่า เห็นไหมฮะ ออกหนึ่งเหรียญปังครับ หนึ่งถ้วยหนึ่งเหรียญ นะครับ ไพ่สองสองใบนี้ถ้าออกคู่กันมันหมายถึงความสำเร็จ ความร่ำรวย ความเจริญงอกงาม ความเอ่อล้น ทางทรัพย์สมบัติ ทางการเงินการงาน และทุกๆสิ่งที่คุณคาดหวัง คุณจะได้รับสิ่งนั้น เป็นเหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ปาเอ่อได้ประทานพรให้กับคุณ เพราะฉะนั้น สิ่งที่วุ่นวายนะช่วงนี้แล้วก็ปัญหาที่มันทำให้คุณมองไม่เห็นเนี่ยมันเป็นแค่บททดสอบ เดี๋ยวมันจะผ่านพ้นไปครับ เพราะคุณคือ The World คุณคือพระแม่ของโลกใบนี้ สำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะครับ การงานการเงินความรัก สามารถแอดมาได้ที่ แอท หนึ่งแปดเก้า วาย ดับเบิลยู วี บี เอช นะครับ แอดมาได้เลยนะครับ หนึ่งแปดเก้า วาย ดับเบิลยู วี บี เอช ใครแอดมาตอนนี้มีโปรประจำเดือนกันยายนจนถึงเดือนตุลาคมเลยนะครับสำหรับวันนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ